ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการเซียนพระ ครั้งนี้ เราก็จะมา พูดถึง พระสมเด็จรุ่นหนึ่งกันอีกครั้งนะครับเพราะว่ามีเซียนโอ๊ตบางแพเนี่ยเอามาพูดถึงบอกว่า พระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยนะครับของ รัชกาลที่5ตอนอายุ20เนี่ยนะครับตอนขึ้นครองราชย์นะครับ ไม่ควรที่จะเป็นตอนอายุ50อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู กันอีกทีนะครับว่า ช่วงพ.ศ. 2411เนี่ยนะครับช่วงขึ้นครองราชย์เนี่ยนะครับ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์เนี่ยนะครับเป็นยังไง อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ รุ่นหนึ่งนะครับ ทำแจก งานขึ้นครองราชย์นะครับ2411เนี่ยนะครับ แต่ตรงนี้ต้องขออธิบายก่อนแก้ข่าวกันนะครับ คือ พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับหรือว่ารัชกาลที่5เนี่ย พระองค์นะครับประสูติพ.ศ. 2396นะครับเมื่อเอามาลบกับ2411เนี่ยนะครับ ตอนนี้พระองค์อายุ15พระชนมายุ15พรรษา15ปีนะครับ ก็ ถ้าเราดูจากนี่นะครับ กายภาพเนี่ยหรือ anatomy เนี่ยนะครับ อันนี้สมเด็จโตแกะนะครับก็คือ ช่วงหัวเนี่ยนะครับ จะมีขนาด สัดส่วนแบบนี้นะครับนี่คือผู้ใหญ่นะครับแต่ถ้าเด็กเนี่ยนะครับแบบนี้ก็คือแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับ ก็เหมือนกับ จะ ให้ดูกับตาเลยกันนะแล้วกันนะครับ แต่ผมดูอ่ะนะฮะ เหมือน รูปนี้จะยังไม่มีหนวดนะครับ เนี่ยนะครับเป็นแค่มุมปากนะครับ นี่ตอน15นะครับ15ขึ้นครองราชย์นะครับ เนี่ยนะครับเนื้อ ผงปูนวัดระฆังนะครับ อันนี้ไม่มีแบบบีบแบบนี้นะครับน่าจะแจก อยู่ที่ วังหลังนะครับน่าจะจัดอยู่ที่พิธีวังหลังเนี่ยนะครับ เนี่ยจากเหมือนกับจาก ที่อยู่เก่าของพระองค์เนี่ยนะครับอะไรประมาณนี้ช่วงวังหลังเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ เคลียร์แล้วนะครับเนี่ยจะเป็น รูปตอนอายุ ชนพรรษาตอน15นะครับ เดี๋ยวให้ดูองค์นี้อีกทีนะครับ นี่สมเด็จโตแกะเองนะครับ ก็คือเนี่ยผมดูแล้วนะสมเด็จโตน่าจะไปเรียนพวกวาดภาพมานะครับแบบ ฝรั่งเนี่ยนะครับเขาจะวางสัดส่วน แบบนี้นะครับ จะเป็นเนี่ยช่วงยุคปลายแล้วนะครับ จะมาดูสมเด็จยุคปลายนะครับ อันนี้ยุคปลายตอนต้นนะครับเป็นแบบนี้ ดูสัดส่วนนะครับ จะเป็นพระประธานวัดระฆังเนี่ยนะครับ อันนี้ดินเบาดินสบู่เนี่ยนะครับจะถูกสร้างอยู่ยุคปลายนะครับ อันนี้คือนี่คือ พิมพ์ยุคปลายนะครับ พิมพ์แบบ อู่ทองเลยนะครับจะเป็นเหมือนกับ พวก ผงสุพรรณเนี่ยนะครับ อย่างนี้นะครับผงสุพรรณเนี่ย อู่ทองแบบนี้นะครับ สัดส่วนจะประมาณนี้นะครับ แบบสมจริงอ่ะนะครับประมาณนี้ ก็ จบจากลากันไปนะครับนี่ก็พบเจอกันใหม่